สวัสดีครับ ผม YicYoi ครับ อยู่เกม อาร์ วี ครับผม ตอนนี้ผมเล่นเป็นโอเมนนะ เกมนี้ก็อยู่ที่ Diamond Diamond หนึ่งนะ เพิ่งจะ re-rank มา
ต้อนรับสู่อาร์
ก็ rank เก่าเป็น
โอวี
สิบเจ็ด ดาวครับเดี๋ยวตัดภาพมารับชม เริ่มเกมเลยดีกว่าครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
I'm so excited to be here. The anticipation is killing
ตี stack เก็บเก็บ stack รอ ตีคลิปหนึ่งทีเนี่ยเห็นไหมมาแล้วได้ เจอมูหลานแล้ว ง่ายๆ ตัวมันแก้ทางอยู่แล้วไง ก็เรียบร้อยได้เคลียร์ wave ก่อนได้นกก่อน
รวมตัว
The anticipation is killing.
First blood.
กลับเงาทำไมจ้ามานี่มามานี่มา
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อืมหวดไปเรื่อยๆอืมอันนี้มีแค่แย่ๆๆไปก่อนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังไงผมก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดีครับต้นเกมยังไม่สี่ยังไม่มีขังก็ต้องรอ
กำลังไป
Oh, oh, oh.
ผมเห็นแล้วเวลามาช่วย
I start
สวยอยู่แต่
first.
ไม่เป็นไรครับได้ฟิกไปเสียฟิกไป อ่าแล้วจังหวะนี้ไบร์ทเดินมายังไม่สี่ถามถามจริงๆเถอะเดินมาหาพ่อเธอหรือเรียบร้อยไป โอ้ตอนแรกผมคิดว่ามีอันติแล้วเนี่ยเดินมาห้าไบร์ทมาอย่างนี้ตัวเองยังไม่สี่เลยแท้ๆเอา
An ally has been defeated.
ตีไข่แตกเป็นสี่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับผมจังหวะ
So excited to be here.
นี้ตั้งใจเข้าไปลึก ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอเคโอเค <laughs> ก็อัพเลนก็ไม่มีอะไรมากเหงาเหงาไม่ค่อยเจอเพื่อนเจอแต่คีปมากกว่า ไม่ค่อยได้ทำอะไร ช็อตนี้ warp กลับบ้านครับเดี๋ยว ตัดมาตอนถึงหน้าป้อมเลย อ่ะโอเคครับตอนนาทีที่สามครับผม score kill ตอนนี้สี่ต่อหนึ่งครับ
Ultimate.
สกอร์ทางทีมผมนี่ค่อนข้างจะอ่ำเปลี่ยนเป็นห้าหนึ่งครับค่อนข้างจะที่จะได้เปรียบครับผม ตอนนี้ดา เขาก็อาตีดาครับผมตีตีเรียบร้อยได้เป็นที่เรียบร้อย
I crave more.
มูหลานหายไม่เห็นนะ เออแล้วตอนนี้ กลางแมปเขามีชุลมุนชุลเกอยู่แต่ผมตีคีฟอย่างเดียว
An enemy has been defeated.
รอครับผมรอกดมูหลานเดียวไม่ทำอะไรเลย ผมรอย่ำเลนอย่างเดียวเลยคือชนะเลนแบบขาดอยู่แล้วไง
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วจังหวะนี้ผมเลือกที่จะไม่ออกไปนะผมมั่นใจเลยว่ามูหลานมันต้องรีบกลับมา
Stop first.
เพราะถ้าเป็นผมผมก็รีบกลับมาเหมือนกัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แต่จังหวะนี้ดึงหน้ามาแล้วอันติอัดหน้าเลยแล้วก็ฟัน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 
ของเราถูกโจมตี
ฟันฟันเรียบร้อ
มันจะหอมฉุย
ย โอ้โหแล้วนาทีนี้เข้าป้อมแล้วป้อมยิงก็เซ็งเลย
Savor the moment.
เอาวิล่ามาแก๊งครับ ตอนนี้ตีป้อมน่าจะป้อมได้
Excited to be
ตอนนี้ไบร์ทมาแล้วดูเหมือนว่าไบร์ทต้องการวีล่ามากแล้วจังหวะนี้ดึงไบร์ทมาแล้วไบร์ทเปิด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ulti แล้วผม flicker หนีครับต่างคนต่างหนีเรียบร้อยครับผมรอดไป
An ally has been defeated.
ป้องกัน วอลไฮ
แต่แรกด้วยนาคอสนะ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จับภาพไม่ทันนะโอ้โห คู่นี้ก็เดือดครับ
Anticipation is killing.
Your tower has been destroyed.
ต้องยอม เสียไปไม่ทัน
Tower has been destroyed.
Oh, oh, oh. Where should I start first?
ในจังหวะนี้ครับ โซนครับรอครับดูอยู่ดูเชิงมาเรื่อยๆในจังหวะนี้เดินเข้าไปครับ
Killing.
เดินเข้าวงไฟ ดึงมาก็ จับล็อกไว้หนึ่งครับแล้วฟันฟันฟัน ฟันไปเรื่อยๆกดก่อน แล้วภาพหลังจากนั้นมาเป็นไงโอ้
ไอ้สัส
Been defeated.
มาตอนนี้แวนซอยเอลสูและฟิกหนีหลบอารัมมามูลาพุ่งมาปาดหนึ่งฟันสองและปาดโอ้โหปาดมั่วซั่วไปหมดเลยกูตอนนี้
ถูกโจม
โอ้โหตัดอืมอันนี้ก็ตัดมาสามสิบวิเราเกิดไม่มีอะไรไม่มีเหตุการณ์สำคัญอะไรมาก แต่วีล่าเก็บเอลสูได้ไปหนึ่งตัวแล้ว อ่ะอันนี้ผม หาว่าแวนห่วงไปหาว่าเขาห่วงคีบแบบ แบบ รอรอรอเคลียร์ wave ก่อนทั้งที่แบบ fight มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยจริงๆ wave มันไม่ได้ชนไง
พุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
ต้องการกำลังเสริม
เวลาหนึ่งคลิกไว้และอันตียัดหน้าไปโหแล้วตอนนี้เพื่อนมันมาเยอะมากและตายไปที่เรียบร้อยแล้ว
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
จังหวะ
An ally has been defeated.
ทำสวย แล้ว แต่เพื่อนมันมาเยอะไป โอ้โห วีล่าก็ตายลงไปด้วย
Your tower has been destroyed.
อารา
อ่ะ
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ตอนนี้ผมก็บอกว่าโอเคแวนเดี๋ยวจะระวังระวังเอาไว้แล้วกัน
Defeated.
เดี๋ยวรอดูคนเก่งมาเล่น
Double kill.
ตัดมานาทีที่เก้าครับผม สกอร์ตอนนี้สิบเจ็ดต่อสิบครับผม
Is killing me.
สกอร์ kill นำครับผมแต่ว่า
Destroyed a tower. An ally has been defeated.
สภาพป้อม นี่คือเป็นตามเขามากเลยฮะการเงินก็สูสี เริ่มยากนะ
An ally has been defeated.
ตอนนี้ จังหวะนี้เข้าสีสวนไม่ได้นะ
Oh, oh, oh. Where should I
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มาเคลียร์ wave เคลียร์ไม่ไหวอยากได้อยากได้อะไรอยากเอาอะไร เอาไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
แต่อย่าอย่าเพิ่งแพ้ก็พอ โอกาสมันเกิดพลิกได้นะมันพลิกได้หมดอ่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จังหวะนี้โอ้โหล็อกไปล็อกใครเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
หอล็อกไบ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โจมตี
จังหวะนี้ดึงมาสวยฟันตีไล่ตีไปเรื่อยๆโอ้โหแล้วไป
Down.
อ่ะเอาก็เอาเอาหมด
An enemy has been defeated.
มานี่มา โอ้
โจมตีศัตรูเลย
แล้วเก็บไปได้ ทั้งทีมนะผม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จังหวะนี้เวฟล่างเข้าด้วยก็รีบไปนะรีบวิ่งเลยรีบจำเอาเลย
โจมตี Dark Slayer
Your team has destroyed a
ล่างคืนมาเป็นที่เรียบร้อย
The anticipation is killing.
เว็บบนเข้านะ
สัญญาณเน็ตปกติ
แบบไม้เกิด ไม่ได้นะไม่ได้ก็ถอยไม่ฝืนนะ โอเคมาพอเริ่มตี dark ได้ dark เป็นที่เรียบร้อยแต่เป็น dark ตัวเล็กนะ
I crave more.
ทรงกลับมาสูสีครับผมพอสู้ได้ <coughs> พอได้สวนแลกหมัดอยู่ แต่ทีมฝั่งเขามันก็น่ากลัวมันมีอารัมอ่ะ
The anticipation is killing me.
อืมมูหลาดไม่ได้น่ากลัวเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วดึงกระตุกมาทีโหอารัมเจ็บแล้วเนี่ย จะตายแล้ว โหแล้วเอลสุ อันตียัดหน้าไปก่อนแล้วเอ้ยพิตตี้ไปไหนโอ้โหดึงมาไม่โดนอ่ะ
An ally
ทุบจากทุบจากโอ้โหอันติก็ไม่โดนอีกแต่จังหวะนี้ต้องแลกแล้ว ดึงสวนแล้วกดเกาะมาฟันฟันฟัน
แบบเนี้ย
เรียบร้อ
กูจะแทงให้มิดเลย
ย จังหวะนี้เอลสุไล่ผมว่าเฮ้ยผมเอ้ยมึงยังไงเนี่ยเอ้า
Ultimate.
เรียบร้อยนะขอเก็บงานให้
Double kill.
โอ้โหอาญา รักแกจริงเลย
So excited to be here.
Your team has destroyed a tower.
ไปแล้วนะคอส
Your team has destroyed a tower.
โอเค ได้ป้อมกลางที่เรียบร้อย
Oh,
ครับการเงินสี่หมื่นหนึ่งต่อสามหมื่นแปด ห่างกันไม่มาก
where should I stop first?
สองสามพันถือว่าไม่ค่อยห่างเท่าไหร่
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
รับป้อม กลางก่อนนะ
ถอย
The anticipation is killing me. Harder.
หลังจากที่ได้อะไรมานู่นนี่นั่นก็ถอยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะตายฟรีเอาเปล่า
ฉันขอบัฟนะ
ๆมาจังหวะนี้ดักดักดึงแล้วดึงมูหลาดไปโอ้โหเรียบร้อยแล้วผม มันเป็นตัวแก้ง่ายดักดักเงาง่ายมากเลยนะคือแบบ จังหวะจังหวะที่มันลงอ่ะมันจะมีจังหวะที่สามารถดึงได้อ่ะ เออ ถือว่าดีนะถือว่าอ่านเกมขาดอยู่นะผมแบบเอาฮีโร่มาแบบเอาแล้วแล้วจังหวะนี้ฟิกเข้าไปโอ้โหจะมาจับเขาตอนที่ข้างหลังแผงแผงหลังเขาอยู่เยอะแล้วกลัวที่ไหนอะฟันไปดิ กดกดมาฟันฟันใบแล้วไงใบแล้วไงใบแล้วฟันไปดิใบอื
Ultimate. Been defeated.
ม
You have defeated an
ตีทะลุไปโดนเอลสู
kill. Aced.
สายๆก็ น่าจะเห็นเห็นอยู่ชนะ
Your team has destroyed a tower.
แล้วมือ ต้นเกมอย่างโง่
แต่กล้องไม่ได้จับ
ตายแล้วต้นเกม
ผมไม่ได้ไอ้นี่เลื่อนไปดู
An ally has been defeated.
ต้องขออภัยด้วย
Enemy double kill.
เกมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ
Victory!
อืม ไม่แปลกใจเลย <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าเกิด ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ